ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมยืนยัน confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหลักฐานยืนยันชัดครับสหรัฐฟันธงฝั่งไทยเป็นผู้เริ่มต้นสันติภาพหลังเหตุการณ์ปะทะไทยเขมรงานนี้เล่นเอาเขมรปวดร้าวคูณสองครับเพราะว่าสหรัฐเมินช่วยครับหลังจากลุ้นอยู่ถึงหนึ่งวันเต็มๆล่าสุดเนี่ยอเมริกา confirm ชัดเจน สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านให้ไทยเท่านั้นเขมรเงิบทันทีเกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันนะครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกลายเป็นข่าวที่ทำให้เขมรอกหักกันทั้งประเทศเลยทีเดียวครับกับอัปเดตล่าสุดคือเมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ส่งมิสเตอร์ไมเคิลจอห์นดีซอมเบผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐฝ่ายกิจการภูมิภาคเอเชียตะวันออกและก็แปซิฟิกเนี่ย เข้าพบแล้วก็หารือกับพลเอกพนาแคล้วปลอดภัยทุก ผู้บัญชาการกองทัพบกนะครับประเด็นสำคัญของการหารือก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ไทยเขมรหลังจากที่มีการลงนามหยุดยิงไปเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีข่าวใหญ่ว่าทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับยืนยันสนับสนุนงบประมาณการทหารให้ไทยกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับเพื่อสร้างเสถียรภาพชายแดน แล้วก็แก้ปัญหาอาชญากรออนไลน์รวมถึงสนับสนุนอัปเกรดขีดความสามารถของทหารไทยเรื่องนี้นะครับมันไปถึงฝั่งเขมรเป็นที่เรียบร้อยและล่าสุดเนี่ย มิสเตอร์ไมเคิลจอร์จดีซอมเบเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เขมรคือคุยกับเราอะเมื่อวันที่เก้าธันวาคมวันที่สิบธันวาคมเขาบินไปเขมรแล้วก็มีภาพไปหารือกับทางฝั่งฮุนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรีเขมร การพูดคุยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน สหรัฐยืนยันอย่างชัดเจนว่าต้องการให้ไทยกับเขมรเนี่ยอยู่ใน ข้อตกลงสันติภาพนี้ไม่มีการปะทะกันนะครับแล้วก็ คำหนึ่งที่มันชัดเจนที่ทำให้เขมรปวดร้าวก็คือ ตัวของเดซอมเบเนี่ย ระบุชัด ว่าการหารือในไทยเนี่ยเน้นไปที่การนำข้อตกลงสันติภาพไปใช้งาน และพยายามทำให้เกิดวงกว้าง เขาบอกนะครับว่า สัญญาณและหลักฐานที่ชัดเจนที่สหรัฐมีตอนนี้ก็คือ ไทยเนี่ย เป็นฝ่ายเริ่มต้นสันติภาพก่อนเขมรเออ เขมรงงเลยเขาบอกว่าทางฝั่งสหรัฐบอกว่าการที่ไทยเนี่ยปล่อยตัว ทหารเขมรที่ถูกจับกุมจำนวนสิบแปดคนกลับสู่บ้านเกิดถือเป็นก้าวสำคัญที่สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นใหม่และนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนโดยไม่มีการ เอ่ยชื่นชมเขมรนะครับเหมือนกับว่ามีหลักฐานชัดว่าเขมรเนี่ยนะครับ มีความแบบเรียกว่าโกหกหลายด้านหลายซ้อนแต่สิ่งที่มันจับต้องได้คือการกระทำของไทยนะครับนี่คือสิ่งที่ สหรัฐชื่นชมไทยในเขมรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็สหรัฐยืนยัน confirm นะเรื่องการมอบแพ็กเกจช่วยเหลือเนี่ย จำนวนสี่สิบห้าล้านดอลลาร์เนี่ยเหลือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ย ยังให้ไทยกับเขมรในการฟื้นฟู ทางมนุษยธรรมเหมือนเดิมแต่อันนี้ทำเอาเขมรอกหักเพราะว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเมินครับไม่ช่วยเขมรในงบประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์หรือ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งพอข่าวนี้ยืนยันการันตีหมายความว่าสหรัฐเนี่ยมอบเงินก้อนนี้ให้กับไทยเท่านั้นครับทำเอาเขมรทั้งปวดร้าวเพราะว่าอเมริกามีหลักฐานชัดว่าฝั่งไทยเริ่มสันติภาพก่อนเขมรด้วยซ้ำคือฝั่งเขมรเนี่ยถ้าใครจำกันได้นะครับช่วงที่ปะทะกันหลายวันในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเห็นมาดแอ๊กๆของฮุนมาเนตที่พยายามต่อสายไปคุยกับอเมริกาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับว่าเฮ้ยกำลังเริ่มสันติภาพนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายครับหักมุม กลายเป็นสหรัฐที่เห็นท่าทีของไทยที่ชัดเจนมากกว่าในการเริ่มสันติภาพนะครับและไทยเองเนี่ยก็เจตนาชัดว่าไม่ได้ลุกรานเหมือนที่จีนย้ำว่าไทยเนี่ยไม่ได้ลุกรานเขมรเลยนะแต่กลายว่าไทยเนี่ยปกป้องอธิปไตยไทยนะครับส่วนสหรัฐก็เห็นตรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยก็ไม่ได้ลุกรานเขมรเลยไทยเนี่ยปกป้องอธิปไตยของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิดสันติภาพนะครับหมายความว่าไอ้วลีที่เขมรเขาพูดทุกวันว่าเขาต้องการสันติภาพเนี่ยแปลว่าเขมรไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าต่างชาติไม่ได้เห็นเรื่องนี้เลยแต่กลับกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับทั่วโลกเห็นว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นข่าวที่ปวดร้าวแบบสุดๆครับเพราะว่าภาพล่าสุดที่ยืนยันออกมามันชัดเจนมากๆครับว่าแต่ละสถานการณ์ที่เขมรณตอนนี้ต้องเจอเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตเอาประเด็นแรกที่กลายเป็นข่าวเรื่องลือก็คือกรณีที่ทหารเขมรครับ เข้าไปโวยวายคือเหมือนกับไปโวยวายในเวทีที่ประชุมนะครับซึ่งน่าจะเป็นบ้านพักของคนใหญ่คนโตที่อาจจะมีแบบการช่วยเหลือทหารอะไรเงี้ย ซึ่งทหารเขมรรายนั้นเนี่ยมีการตัดพ้อ เกี่ยวกับความยากจนแล้วก็หนี้สินนะครับโดยทหารรายนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะแลกอนาคตกับตัวเองนะคือถ้าเป็นทหารอยู่ใน อำเภออยู่ในจังหวัดเนี่ยอาจจะโอกาสทำเงินน้อย ก็เลยเลือกไป อยู่ชายแดนเพื่อปกป้อง อ่าเขมรนะครับแต่สุดท้ายกลับมาเนี่ย วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวเขาเนี่ย สิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีอะไรเลย แล้วก็แสนลำบากไปปะทะกับไทยมาเนี่ยกลับมากับโดนนะครับผู้ใหญ่ทางฝั่งเขมรหลอกนะครับจนตอนนี้เขาบอกนะว่าเขาเนี่ยอาสาไปเสี่ยงชีวิตที่ชายแดนเพื่อปกป้องประเทศ ดังนั้นเนี่ยก็หวังว่ารัฐบาลหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะช่วยเขาแต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาบ้านก็ยังต้องเช่าเหมือนเดิมแถมมีหนี้สินหนักมากๆนะครับนี่เป็นเหตุการณ์สะท้อนภาพของฝั่งทหารเขมรที่กำลังเจอกับวิกฤตมากๆซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเลยนะ ที่วันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ภายในเขมรเนี่ยภาพมันก็ยืนยันเนาะ ว่าอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ที่ยากลำบากจริงๆนะครับวิถีชีวิตของเขมรนะครับณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ไม่มีบ้านที่เป็นถาวรนะคือผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขาไม่จัดสรรให้มันชัดเจน ไม่ปฏิรูปเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนให้มันชัดเจนสักทีนะครับปล่อยให้คนในประเทศเนี่ยต้องอดอยากปากแห้งนะครับต้องกางเต็นท์นอนนะครับเพื่อรอความช่วยเหลือนะครับเราจะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าภาพเหล่านี้กำลังเป็นปัญหาสำคัญแล้วก็ปัญหาใหญ่มากๆนะครับในพื้นที่ของฝั่งเขมรนะครับคือ ก็ไม่เข้าใจอันนี้ผมผมผมบอกเลยว่าหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่พยายาม ปลูกฝังใส่หัวเขมรด้วยกันเองนะครับว่าให้มีความเกลียดชังต่อประเทศไทยแล้ววันนี้ พอทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พอคนไทยรู้ว่าโหประเทศเขาปลูกฝังกันอย่างนี้มีการสอนกันในตำรับตำราตั้งแต่เริ่มนะครับทำให้เกิดการเกลียดชังพอมันโตมาเนี่ยมันก็มีความคิดที่ต่อให้เป็นยังไงก็ตามนะครับก็ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้ได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจนะทางฝั่งเขมรคือไม่รู้เขาอยากได้สันติภาพจริงๆหรือเปล่านะครับยิ่งได้เห็นข่าวอัปเดตล่าสุดนะที่ทางเขมรเนี่ยมีการแชร์คลิปนะครับบริเวณโอนเสม็ด อำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยนะครับที่ตอนนี้พื้นที่ดังกล่าวก็กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับน้ำประปาก็ไม่มี จุดนี้ก็กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วนะครับการแก้ปัญหาของฮุนเซนณปัจจุบันเนี่ยก็มีรายงานออกมานะครับว่าส่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่น่าเชื่อถือของแต่ละอำเภอเนี่ย ไปกระจายข่าวนะครับบอกคนเขมรว่าตอนนี้ การแก้ปัญหานะครับระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยสู้รบไม่ได้แล้วนะครับหนึ่งก็คืองบหมดเงินหมดไม่มีคนช่วยสองก็คือเรื่องของนะครับทรัพยากรตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตเข้าขั้นลำบากนะครับก็เลยมีการประกาศกับคนเขมรว่า จะไม่มีการปะทะ ไปอีกนานเลยต่างจากนี้จะแก้ปัญหาสันติด้วยการพูดคุยและเจรจาเท่านั้นซึ่งเหล่านี้นะครับล้วนเป็นภาพสะท้อนจริงๆว่าเออมันก็จริงนะที่ครั้งนี้เนี่ยศึกเขมรเนี่ยแพ้ไทยยับมากๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วเขมรเองเนี่ย พอถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ก็จะล่อนจดหมายฟ้องนู่นฟ้องเนี่ยแต่เอานับล่าสุดเอาต้นคลิปที่ผมรายงานให้ฟังอย่างอเมริกาที่ฮุนมาเน็ตมั่นใจมากๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องช่วยเราแน่นอนอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าทุกอย่างวันนี้มันก็ไม่ได้เป็นไปตามคาดนะครับตอนนี้ไปขอให้จีนช่วยจีนก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของอุปกรณ์อาวุธและเพราะมีอาวุธก็เอามาปะทะกับเพื่อนบ้านนะครับแตกต่างจากฝั่งไทยเราที่พยายามประคับประคองอะนะครับทำให้เกิดสันติให้ได้นะครับแล้วก็ยืนยัน confirm อย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ต้องการที่จะรุกรานแต่ต้องการเรียกคืนดินแดนอธิปไตยคืนเท่านั้นนะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนณปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง ผมวิเคราะห์แบบนี้ว่าสถานการณ์นี้นะครับน่าจะยังคงอยู่ไปสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการคุยเรื่องของการปักปันเขตแดนอะไรเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่าไทยเองยืนยัน confirm นะครับว่าจะไม่มีการคุยและก็ไม่มีการเสียเหลี่ยมให้กับเขมรอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับและถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ